สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ ผมซันนี่ครับ วันนี้ก็จะเป็นตอนที่2ของต่อจากครั้งที่แล้วนะครับ เรื่องเกี่ยวกับ การขนส่งขนย้ายเครื่องจักรและอุปกรณ์ ขนาดใหญ่นะครับ ปัญหาอย่างหนึ่งของการขนส่ง หรือ เคลื่อนย้าย อุปกรณ์ประเภทเครื่องจักรต่างๆที่เป็นแบบพิเศษนี่นะครับ มันเป็นปัญหาและอุปสรรคที่บางครั้งหรือบ่อยครั้งที่เราคาดไม่ถึง นะครับ แล้วก็เป็นความท้าทายที่ทำให้เราเนี่ยต้องพยายามเอาชนะมันให้ได้นะครับ ความปัญหาและอุปสรรคและความท้าทายต่างๆนี้น่าจะเกิดขึ้น ระหว่างการขนย้าย นะครับ เช่น ก่อนที่สินค้าจะนำลงจากเรือขนาดใหญ่ นั่นคือหนึ่งละ สอง เมื่อสินค้าลงมาจากเรือแล้วเนี่ยก็จะมาถึง วางอยู่บน พวก อุปกรณ์เครื่องจักรไอ้พวกอุปกรณ์ที่รถบรรทุกต่างๆคันใหญ่ทั้งหลายนี่นะครับ ซึ่งจะต้องมีการ ภาษาอังกฤษ discharge ลงมาให้ดีนะครับ เพื่อ ของจะได้วางบนรถบรรทุกได้เลยนะครับ เพราะว่า ในท่าเรือนั้น ในบางแห่งนั้นถ้าสินค้าถ้ามีน้ำหนักมาก ก็จะไม่วางแตะพื้นนะครับ ก็จะให้วางบนรถบรรทุก แล้วขนย้ายไปจาก ท่าเรือแล้วก็ไป ยังจุดหมายปลายทางเลยนะครับ เพราะนั้นเรื่องของความกว้าง นะของเครื่องจักรนะครับ เมื่อวางบนรถบรรทุกแล้วนี่นะครับ หรือรถขนส่งแบบพิเศษเนี่ย มันต้องแน่ใจว่า วางแล้วนี่นะครับ มันจะไปได้ อย่างเช่น ถนนนี่กว้างกี่เมตร นะครับ แล้วเครื่องจักรนี่กี่เมตร นะถ้าสมมติว่าเครื่องจักรมันประมาณสัก7 เมตรนี่นะ อันนี้ก็เป็นเรื่องยาวแล้ว เพราะถนนเนี่ยมันก็อยู่ประมาณ6 เมตรนะครับ แต่นี่เครื่องจักร มันและอุปกรณ์เนี่ยมันกว้าง7 เมตร แค่นี้ก็เป็นปัญหาที่ว่าต้องวางแผนจะแก้กันยังไง นอกจากนี้ ทางออกจากท่าเรือ ประตูท่าเรือเนี่ยมันก็ มีทั้งประตูเล็กประตูใหญ่ ก็ต้องเลือกออก ที่จะให้รถบรรทุกแบบพิเศษเนี่ยออกทางประตูที่คิดว่า มีความกว้างมากพอ หรือมีความสูงมากพอ นอกจากนี้ เวลาที่ออกมาจากท่าเรือแล้วนี่นะครับ มันก็ต้องวิ่งไปตามถนน โดยเฉพาะยิ่งถนนต่างจังหวัด มันก็ต้องมีสะพานลอย มีป้ายบอกทาง มีสายไฟฟ้า หรือมีท่อต่างๆ ที่ จะต้องไป ทำการสำรวจซะก่อนว่า ป้ายบอกทางเนี่ยมันสูงจากถนนพื้นถนน ขึ้นไปกี่เมตรความสูงของอุปกรณ์เครื่องจักรตรงนี้มันรับได้ไหม มันสูงมากพอไหมอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องคำนึงนั่นนะครับ นอกจากนี้น้ำหนักนะครับน้ำหนักของเครื่องจักรอุปกรณ์นั้น มันหนักเท่าไหร่ แล้วก็ไม่ใช่ว่าทุกจุดจะหนักเท่ากันหมด เช่นตรงหัวเครื่องจักรนะครับตรงหางเครื่องจักรตรงหัวเนี่ยน้ำหนักอาจจะมากหน่อย มันต้องมีวิธีการวางเพื่อให้น้ำหนักมันเกลี่ยเฉลี่ย ไปได้ ทุกจุดบนรถบรรทุกแบบพิเศษนะครับ นอกจากนี้เนี่ยอาจต้องมีการพลิกเครื่องจักรหรือว่ามีการโยกย้ายเครื่องจักรบางส่วน เมื่อไปขึ้นสะพานนะครับอย่างเช่นอาจจะ สะพานมีทางโค้งมากๆเนี่ยครับก็อาจต้องมีวิธีการระมัดระวังว่า จะต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่ามีการรัดชิ่งหรือคือมีการรัดตรึง อุปกรณ์เครื่องจักร นะก่อนที่จะเคลื่อนย้ายการขนส่ง ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องที่ ระหว่างการขนย้าย ขณะเดียวกันเนี่ย การเลือกประเภทพาหนะในการขนส่ง ทางบกทางน้ำหรืออาจต้องรวมทางอากาศ ครั้งหนึ่งนะครับที่เราเคยทำกัน สินค้าเนี่ยมาถึงแหลมฉบัง ปรากฏว่าเราวิเคราะห์แล้วเนี่ยครับจะต้องแยกการขนส่งออกเป็นทางบกทางหนึ่ง ทางน้ำทางหนึ่ง ทางน้ำเนี่ยเราก็เอาเครื่องจักรที่คิดว่ามัน สามารถที่จะลงเรือนะครับลงเรือท้องแบนนะครับ แล้วก็ลากจากแหลมฉบังไปที่อยุธยา แล้วจากนั้นก็ไปยกขึ้น จากเรือไปว่าเป็นรถ บรรทุกที่อยุธยา นั่นทางหนึ่ง เพื่อเดินทางไปลพบุรี นะครับ ส่วนอีกทางหนึ่งครับ ออกจากท่าเรือแหลมฉบังแล้วเนี่ย เราก็ขนส่งไปยังโรงงานที่ ลพบุรีเลย นะครับเพราะฉะนั้นจะสังเกตดูว่าการเลือกเส้นทางการเลือกประเภทเครื่องจักรการเลือกการขนส่ง ทางบกทางน้ำต่างๆนั้น จะต้องมีการวางแผนเป็นอย่างดีนะครับ นอกจากนี้ ข้อที่ต้องไม่ละเลยเลยนะครับก็คือว่าการประกันภัยสินค้านั้นตั้งแต่ต้นทาง ที่ท่าเรือที่นำเข้าจนทั้งถึงจุดที่ติดตั้งที่โรงงาน เคยมีปรากฏนี้ครับ มีบริษัทใหญ่แห่งหนึ่ง นำเข้าเครื่องจักรมาอุปกรณ์ขนาดใหญ่มากเลยมูลค่าตั้งเป็นพันล้านนะครับ แต่แกไปเอาเครื่องจักรแบบ ที่ใช้แล้วนะครับใช้แล้ว ผมก็บอกว่า แนะนำว่าเราควรซื้อประกันภัยว่า ดีไม่ดีถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาแล้วอย่างน้อยก็มีประกันภัยชดใช้ค่าเสียหายให้ เจ้าของสินค้ายิ้มยิ้มครับแล้วบอกว่าไม่ต้องหรอกครับ ผมนี่ ดวงดีครับไม่ต้องซื้อประกันแล้วครับ ผมก็ insist คือผมก็พยายามจะบอกว่ายังไงก็จะซื้อประกัน เพราะว่าถ้าไม่ซื้อประกันแล้วนี่นะมันก็ การขนส่งก็ตุ้มตุ้มต่อมใจคอไม่ค่อยดีเขาบอกไม่เป็นไรครับผมรับผิดชอบ ตกลงสรุปว่า shipment นั้นนี่นะครับ ขนส่งเข้ามาโดยที่ไม่ได้ซื้อประกัน ระหว่างการขนส่งระหว่างการเดินทาง แต่ก็โชคดีมากครับว่าเขาเป็นคนดวงดีจริงๆไม่เกิดอุบัติเหตุใดๆนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ เกี่ยวกับการขนส่ง ที่สินค้าเครื่องจักรขนาดใหญ่นะครับ อย่างไรก็ตามนี่นะครับ งานยังไม่ได้เป็นจบแค่นั้นนะครับ เพราะว่า อาจจะต้อง พิจารณาต่อไปว่า เมื่อรถขนส่งหรือรถแบบขนาดใหญ่ที่ขนส่งเครื่องจักรอุปกรณ์มาถึงที่ไซต์งานหรือมาถึงที่โรงงานแล้วนะครับ จะต้องพิจารณาว่า จุดที่รถจอดกับจุดที่ติดตั้งเครื่องจักรนั้นมันห่างไกลกันเยอะไหม ปรากฏว่าบางครั้งเนี่ยครับ ประสานงานกันไม่ชัดเจน รถขนส่งก็ไปส่งได้แค่หน้าโรงงาน นะก็ไม่สามารถที่จะ เข้าโรงงานไปได้เพราะโรงงานประตูมันเล็ก มันก็ต้องไปรื้อประตูทิ้งนะครับ ต้องไปรื้อทางเดินออกต้องไปรื้อ ฟุตบาทออกเพราะไม่งั้นเนี่ยรถเข้าไปไม่ได้ นะครับดังนั้นเมื่อสินค้าไปถึงโรงงานก่อนจะถึงโรงงาน ก็ต้องมีการ survey สถานที่ก่อนว่าเมื่อของถึงโรงงานแล้วนี่นะครับจะจอดตรงไหน แล้วจะขนจากจุดที่รถจอดลงจากรถเนี่ยไปไว้ที่จุดติดตั้งตรงไหนใช้เครื่องมืออุปกรณ์อะไร ต้องมีการเตรียมคนเตรียมวิศวกรเตรียมเครนเตรียมรถฟอล์กลิฟต์ขนาดใหญ่เตรียมแรงงาน เตรียมสายรัดรางวิ่งหรือแม้กระทั่งวิศวกรต่างๆเรื่องจริงที่เกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้นะครับปรากฏว่า เราต้องไป survey สถานที่และต้องแนะนำให้โรงงานเนี่ย ทุบทางเข้าครับ หรือทิ้งไปเลยทางเข้าเพราะไม่งั้นเนี่ยนะครับรถขนาดกว้างมันก็จะไปติดไอ้ตรงประตูทางเข้า นะครับแล้วนอกจากนี้เนี่ยครับ มีอยู่ช่วงหนึ่งต้องทุบฟุตบาททิ้งนะครับทุบรั้วทิ้งนะครับ นะเพราะไม่งั้นแล้วเข้าไม่ได้นะครับดังนั้นเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องที่ ท่านผู้ฟังที่ฟังอยู่นะครับก็คงต้อง อย่าไปคิดว่าการขนส่งพวกนี้จะเป็นเรื่องง่ายๆนะครับบางครั้งบางคราวเป็นเรื่องยากนะครับนะสิ่งที่อยากจะฝากไว้คือว่าการขนส่งเครื่องจักรขนาดใหญ่แบบนี้หรืออุปกรณ์ขนาดใหญ่แบบนี้นั้น เป็นเรื่องที่ต้องมีการเตรียมการกันอย่างดีเป็นการล่วงหน้า และต้องประสานงานทุกฝ่ายให้ชัดเจนและถูกต้องนะครับสวัสดีครับ ท่านผู้ฟังครับ วันนี้ผมมีข้อคิดเกี่ยวกับการทำงานนะครับ มี ข้อความที่ผมไป คัดลอกมานะครับว่า อย่าลืมตัว แม้จะเป็นดอกบัวในแจกันทองบนหิ้งพระก็ตาม ผมอ่านเสร็จแล้วก็ตีความได้ว่า คนเรานะครับวันหนึ่งถ้าเกิดเป็นใหญ่เป็นโต มีเงินมีทองนะครับมีคนรู้จักเยอะ ก็อย่าได้ลืมตัวนะครับว่าเราเป็นใครมาจากไหน ยกตัวอย่างเช่นว่า ดอกบัวนะครับ เกิดขึ้นในตมมาจากโคลนตมนะครับ จะเห็นได้ว่าบางแห่งเนี่ยเกิดขึ้นสองข้างทาง อยู่ข้างถนนด้วยซ้ำไป แต่ดอกบัว ไม่เคยบอกว่าตัวเองมีคุณค่า แต่คนให้คุณค่าของดอกบัวเป็นพุทธบูชา นำดอกบัว ไปไว้ในแจกันทอง นะครับแล้วก็ไป เป็น เครื่องบูชาของพระพุทธเจ้าหรือพระพุทธรูปของบนหิ้งพระนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดวันหนึ่ง เราเกิดเป็นคนที่ คนเก่งเป็นคนดี นะครับเป็นคนมีเงินก็คืออยู่ในแจกันทอง แล้วอยู่บนหิ้งพระอยู่บนที่สูงใครๆก็รู้จักเรานะครับ เราก็คงจะต้องไม่ลืมว่า เรามาจากใดจากที่ใด นะครับก็ให้คิดแบบว่าเราเป็นเหมือนถึง ดอกบัว ที่เกิดมาจากโคลนตม และเราเป็นคนดีเพราะมีคนให้เราเป็นคนดี และถ้าเราพอจะมี เงินมีทองก็น่าช่วยเหลือผู้ยากไร้ในสังคมที่มีเยอะแยะมากนะครับสวัสดีครับ